สวัสดีครับ Freedom Gun Thailand Channel ครับ ก็ตามคำเรียกร้องพี่น้อง ก็ดูกันกับปืนแบบอื่นบ้างนะครับ เพราะว่าเรารีวิว magazine กันไปเยอะแล้ว ก็วันนี้เราอยู่กับ Smith and Wesson เป็นลูกโม่นะครับ โมเดล อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็ดูมาแล้วแต่ผมลืม เดี๋ยวสักครู่นะครับ พอดีตรงนี้ไฟมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ สามสิบเอ็ดขีดหนึ่ง อ่า สามสิบเอ็ดขีดหนึ่ง ข้อมูลผมไม่รู้อะไรมากมายนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นชิป สองนิ้ว ชิปก็คือลำกล้องสั้นนะครับ สองนิ้ว อ่า บรรจุ กระสุน ห้า นัด สามสิบขีดหนึ่ง สามสิบเอ็ดขีดหนึ่งเนี่ย มันเป็น มันเป็นกระสุนขนาด จุดสามสอง เนี่ยนะครับ จุดสามสองเนี่ย ซึ่งมันหายากแล้วตอนนี้ เพราะว่า เอ่อ ไอ้จุดสามสองมันไม่ค่อยมี ปืนกระบอกนี้เป็นปืน เป็นปืนเก่านะ เป็นปืนเก่าละ แล้วก็ ปืนที่เรามารีวิวทุกกระบอกนะครับ เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย เพราะว่า คือหนึ่งมันหายากนะครับ แล้วก็ ปืนลูกโม่การใช้งาน ไม่ซับซ้อนมากมายนัก ก็คือสมมุติว่า ผมบรรจุกระสุนเข้าไปนะครับ บรรจุกระสุนเข้าไป แล้วก็พกไว้ นะครับ พกไว้ แต่ถ้าเกิดถ้าจะใช้งานจริงๆ ก็คือเอาออกมาสับ ได้เลย อ่า กระบอกนี้ผมขออนุญาตของเจ้าของแล้วนะครับ ว่าขออนุญาตสับให้ดู แล้วก็ขออนุญาตเหนี่ยวไกอะไรได้นะครับ ระบบก็คือ Single Double นะครับ Single Action ก็ Single Action ก็คือง้างนกแล้วสับลงนะครับ เดี๋ยวจะวัดน้ำหนักไกให้ดูว่าว่ามันเท่าไหร่ในระยะของ Single กับกับ Double นะครับ ก็สับลงแบบนี้นะครับ มันก็จะลงไป ซึ่ง เวลาซิงเกิลแล้วเนี่ย ระยะไกลมันก็จะชิดโครงปืนมากขึ้นทำให้ทำให้เหนียวแล้วเบานะครับ ส่วนถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าเวลาเราพกไว้เนี่ย แล้วก็ ยิง ยิงก็ก็ double ได้เลยพี่น้อง มันจะไม่ยุ่งยากเหมือน magazine นะครับ ถ้า magazine เนี่ยคือ จะต้องขึ้นลำก่อน แล้วก็ถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าเราเราเราพกไว้ แบบที่คอนสามอะไรทั่วๆไปนะครับ ก็ก็คือจะไม่ขึ้นลำ แต่ว่าถ้าพวกอย่างเงี้ย ก็คือใส่ใส่ลูกใส่กระสุนบรรจุไว้ แล้วก็ถ้ามีเหตุอะไรเงี้ยก็คือเหนี่ยวได้เลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเจ้าของแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าจับถือปืนแล้วไปเหนี่ยวเขาเล่นอย่างอย่างที่ผมบอกครั้งที่แล้วว่าไปสับเขาเล่นแบบแบบ สับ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 กระจายเลยอะไรอย่างนั้นนะครับ มันเป็นมารยาทที่ไม่ดี แต่อันนี้ก็คือขอเขาละ แล้วก็มารีวิวให้พี่น้องเราดู Smith and Wesson นะครับ ตัวนี้เก่ามากเก่าเก็บ สวยทีเดียวนะครับ จุดสามสองก็เท่ากับ เจ็ดจุดหกห้า ของแมกกาซีนนะครับและหน้าตัดกระสุนจุดสามสองก็คือเล็กกว่าจุดสามแปด ด้ามแกก็เริ่ม เริ่มถลอกถลอกละเริ่มเริ่มร้าวเริ่มอะไรแล้วเหมือนเป็นปืนอนุรักษ์กับพี่น้องมันมันจะหายากละตัวนี้นะครับ ผิวค่อนข้างจะจะสมบูรณ์แต่มีการทำผิวมาใหม่ นิดหน่อยโลโก้สมิธหายไปละ นะครับมันจะมีโลโก้ Smith and Wesson ตรงนี้โลโก้หายไปละเพราะว่าเขามีการขัดมีอะไรมาด้ามยังมีโลโก้สมิธอยู่นะครับ มีการขัดแล้วก็ทำผิวใหม่ เพราะว่าปืนระดับนี้มันก็ถ้าเกิดถ้าสภาพนี้ก็คือทำผิวใหม่แน่นอนแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเกิดถ้าถ้าไม่ได้ทำผิวใหม่อ่ะสภาพไม่อยู่อย่างนี้หรอกมันน่าจะสนงสนิมกังไปแล้วล่ะ ก็ก็จัดว่า จัดว่ารักษาค่อนข้างดีนะกระสุนเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้คือกระสุนมัน ก็คือ จุดสามสอง เป็นปืนที่หายาก กระบอกหนึ่งเลยอ่ะผมแยกกระสุนไว้ก่อนเดี๋ยวผมวัดน้ำหนักไกให้ดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ น่าจะวัดที่ซิงเกิลอย่างเดียวนะเพราะว่า double อ่ะ ผมเคยเคยวัด double กระบอกหนึ่งแล้วมันมัน error ก็คือมันมันมากเกินที่จะ ที่จะเหนียวไปแล้ว ตรวจสอบอีกทีนะครับเพื่อความปลอดภัยไม่มีกระสุนแน่ๆนะครับ ไม่มีกระสุนนะ โอเค โอ้โหพี่น้องเอ้ย แม่เจ้า สองปอนด์สิบสอง จุดศูนย์ออนนะผมขออีกสัก ทีหนึ่ง โอ้โหพี่น้อง สองจุดหนึ่งศูนย์ สองปอนด์สิบจุดเก้าออน อีกทีแล้วกัน ตกใจเลยเมื่อกี้ของหล่นนึกว่าปืนลั่นลมมันแรง วันนี้ลมมันแรงมากพี่น้อง สองปอนด์สิบเอ็ดจุดห้าออนโอ้โหเบามากเบาแบบว่า เบาชนิดที่แบบรู้เรื่องเลยอ่ะ ผมไม่อยากสับมากไปกว่านี้นะเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบแบบแบบที่ผมบอกก็คือเป็น เป็น เป็นเข็มแทงชนวนที่ที่ติดนกสับเลยก็คือถ้าสับมาถ้ามันเปล่าๆเนี่ยมันไม่ดีมันจะทำให้ให้ให้เข็มมาหักง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะไม่ทำ นะครับแล้วก็การลดนกเนี่ยถ้าเกิดถ้า ถ้าไม่ไม่ชำนาญจริงๆอ่ะผมไม่อยากให้ลดอย่างนี้ นะครับเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมีสิทธิ์ลั่นได้มีสิทธิ์หลุดมือและลั่นได้นะครับ แต่อันนี้ผมขอเจ้าของเขาละ อ่าผมอยากให้พี่น้องเราจับสองมือลดแบบนี้ มากกว่านะครับ ค่อยๆลงไปนะครับ ค่อยๆลงไป อันนี้เป็นมารยาทด้วยอย่างที่ที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้ จะลอง double ดูไหมอะว่าจะได้สักเท่าไหร่ แต่ผมว่าไม่น่าจะได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้แน่นอน เนี่ยเจ็ดปอนด์แล้วยังไม่ไปเลย อีกทีหนึ่งนี่ error เลยพี่น้องเมื่อกี้ ขึ้น error เลยเพราะว่าตัวนี้มันสุดอยู่แค่ประมาณสิบ สิบสองปอนด์นะครับ แต่จังหวะจวนตัว จังหวะจวนตัวผมว่ายิงได้ เนี่ยนะครับ เหนี่ยวได้ยิงได้ จังหวะจวนตัวจริงๆมันต้องใช้อะมันยิงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระยะไกลความหนักขนาดนี้ไม่ไม่ใช่ปัญหาเวลาต้องใช้งานจริงๆ โม่ หมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกานะครับมันจะต่างกับกับกับโค้โค้มันก็คือมันจะหมุนอีกทางหนึ่งผมได้ข่าวมาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็เคยจับโค้ของเพื่อนแต่ว่าผมจำไม่ได้จริงๆก็สมิธจะหมุนทางนี้ผมว่าก็โอเคนะ ก็สวยก็บอกนี้สวยทีเดียวครับ ลมดำมาสวยงามเลยอ่ะผมให้ดูใกล้ๆเนี่ยนะครับ มีทะเบียนนะทะเบียนจะต่ออยู่แถวนี้นะครับแต่เราไม่เปิดให้ดูนะ จุดสามสองหายากมากพี่น้องเนาะคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเวลาทดสอบยิงเดี๋ยวเดือนหน้าเรามีทดสอบยิงแน่นอนผมรออย่างที่ผมบอกว่ารอเงิน YouTube รออะไรด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อกระสุนแล้วก็ทดสอบยิงกับหลายๆกระบอกให้พี่น้องเราดูนะครับเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอยากเห็นตอนยิงตอนอะไรบ้างก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ เล็กกระทัดรัดเนี่ยนะครับขนาดเท่าฝ่ามือแค่นั้นเองเนี่ยเปรียบเทียบกับฝ่ามือสมมุติว่าฝ่ามือก็ยกมือไหว้ก่อนนะครับเวลาเราจะมีปัญหาอะไรเรายกมือไหว้ก่อนขอโทษครับพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ายังไม่อยู่ก็ก็รู้เรื่องกันไปนะครับอ้าวโอเคคลิปนี้ประมาณนี้อยากให้ทำคลิปอะไรพี่น้องเราบอกได้นะครับแล้วก็ถ้าถ้าทำได้ผมทำให้วันนี้เปลี่ยนปืนมาให้ดูบ้างดูเกลียวลำกล้องกันนิดนึงไหมเดี๋ยวนะครับเวียนขวาเกลียวสวยเลยเนี่ยนะปืนเก่านะแต่ว่าเกลียวสวยแล้วก็ใสมากดูเด็กใสเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่าแมมบ้านะครับเพราะว่าแมมบ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผมใช้ตัวนี้ล้างไปแล้วก็ล้างไปก่อนที่จะเอามาให้ดูกันนี่แหละใสแหนวเลยดูดิเนี่ยดีไม่ดีก็ก็ดูกันเอาเองแล้วกันว่ามันมันใสขนาดนี้เนี่ย เนี่ยนะครับ เบียนขวานะ โอเคเกลียวสวยมาก ครับ ก็ โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้ามียิงแน่นอนนะครับยิงกันเอาชนิดแบบยิงกันทั้งเดือนเลยไหมพี่น้องเอาแบบให้สะใจกันไปเลยนะครับอ่ะโอเคขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ